Morning มอยตื่นยัง แม่จะพาไปทำสวนตื่นยัง ตื่นยังไอ้หนู พันนี้พันอะไรนี่ บอกกับหมาหมาเลียปาก บอกกับหมาหมาเลียปาก บอกกับหมาเอาอย่ามาเลียแม่แม่ บอกกับหมาหมาเลียปาก บอกให้ไปทานข้าวก็ยาก บอกให้ไป พูด พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ พูดกับหมาหมาเลียปาก อุ้ย หน้างอ แม่ทำไมบ่นจัง ขนาดบ่นปานนี้ก็ยังบ่ได้รับได้ดีอยู่ เว้ากับหมาหมาเลียปาก เว้ากับหมาหมาเลียปาก โอ้ย ไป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  ไป